คุณยายคนหนึ่งเอารถเข็นเด็กออกมาจากรถ แล้วปรากฏว่าหกล้ม รถเข็นเด็กก็ไหลไปเรื่อยๆกลางถนนนะครับเคราะห์ดีมีคนที่เขาเห็นเข้าเหตุการณ์เป็นอย่างไรให้ดูคลิปนี้ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมเกิดขึ้นที่รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกานะครับเป็นนาทีชีวิตก็ว่าได้นะ
โอ้ ค่ะ
เห็นรถเข็นไหม
โอ้โฮไหลไปเรื่อยๆเลยอะ
แล้วรถก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้นะครับเคราะห์ดีมีพลเมืองดีเขาเห็นรีบวิ่งเข้ามา
โอ้โฮโล่งใจ
หยุดรถเข็นได้ก่อน
นี่เหมือนในหนังเลยนะคะเนี่ย
โอ้คือหญิงคนนี้ล้มนะฮะ
ค่ะ
แล้วพยายามจะลุกขึ้นมา แต่ลุกไม่ไหวล้มไปอีกที รถเข็นก็ไหลไปเรื่อยๆนี่พยายามลุกครั้งที่ 3ไม่ไหวจริง
อืม ค่ะ เอ๊ะเหมือนเธอมีอาการบาดเจ็บตรงขาไหมคะทำไมถึงลุกไม่ได้
ๆใช่ คือตอนแรกหลายคนเห็นคลิปนะครับก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
มีเด็กไหมก่อนในรถเข็นมีเด็กไหมก่อนซึ่งก็ไม่มีรายงานชัดเจนนะครับมีแค่บอกภายหลังว่า ทั้งผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ทั้งเด็กเนี่ยปลอดภัยแต่นาทีที่เกิดเหตุไม่แน่ใจคือเราก็พยายามดูภาพนะ ว่ามันเหมือนมีเงาเด็กด้วยหรือเปล่าแต่ไม่ขอ
อืม
confirm แล้วกัน
ค่ะ
ประเด็นก็คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคุณยายแล้วอายุเยอะแล้วแล้วก็มีปัญหาเรื่องของเข่าพอเอารถเข็นออกมาจากรถยนต์เนี่ยปรากฏว่าหกล้มพยายามจะลุกไม่ได้ครับมันเจ็บเข่า
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นนะโอ้โหคงไปคว้าแล้วอะ
ค่ะ
แต่จังหวะนี้ถือว่าเคราะห์ดีที่มีคนเข้ามาเห็นแล้วก็มีคนหนึ่งเข้ามาช่วยคุณยายนะครับก็เลยไม่เกิดเหตุสลดขึ้นเพราะถ้ารถเข็นต่อให้ไม่มีเด็กไหลไปกลางถนนอาจจะเกิดอุบัติเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตก็ได้นะครับ